พี่น้องก็สิงงว่าผมมาโผล่อยู่ทะเลได้จั่งใดแต่บ่แม่นครับนี่คือจังหวัดอุบลภาคอีสานบ้านเฮานี่ล่ะครับบรรยากาศผมนึกว่าแม่นยกเกาะสมุยมาไว้นี่เลยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพวกผมเริ่มซึมซับความเป็นคนอุบลแล้วเด้ครับเบิ่งจากร้านที่พวกผมมากินข้าวมื้อนี้ก็ได้ครับคนอุบลยกให้ร้านนี้เป็นร้านในตำนานเลยครับเปิดมาแล้วบ่ต่ำกว่า100ปีครับพวกผมไปนี่คนบักอย่างหลายหาหม้องนั่งแทบสิบ่มีครับแต่ถึงแม้คนสิเต็มร้านแต่กับข้าวเพิ่นบ่ได้เสิร์ฟช้าเลยครับไวแฮงพอแต่ได้ซิมแล้วบ่แปลกใจเลยครับว่าเป็นหยังคนคือหลาย ผมเป็นคนมักปิ้งไก่อยู่แล้วมากินร้านนี้แฮ่งมักปิ้งไก่คักกว่าเก่าอีกครับไก่เพิ่นนี่ข้างนอกสิกรอบแล้วข้างในสิชุ่มฉ่ำบักอย่างคักเลย กินกับน้ำจิ้มสูตรทางร้านเพิ่นนี่โอ้ very good เลยครับพี่น้องต้มแซ่บนี่ผมซดจนว่าเบิดเลย ความเปื่อยของกระดูกหมูเฮานี่บอกเลยว่าแทบบ่ต้องหยำอะสมกับเป็นร้านในตำนานอีหลีครับผู้ใดจำกล่องที่ผมให้เบิ่งตั้งแต่คลิปก่อนได้แน่ครับแล้วมีคนทายถูกพร้อมนะครับว่าเป็นกล่องอีหยังเบิ่งติล่ะครับว่าผมต้องเอาไว้เลิกขนาดใดพู้นนะครับผมต้องเอาซ่อนไว้ในล้ออะไหล่พู้นน่ะแล้วยามนอนนอนอยู่รถกลางคืนนี่ผมต้องเอาไว้เทิงหลังคารถครับแม่นแล้วครับมันคือกล่องบักทุเรียนครับพี่น้องมื้อนี้อีหนูน้อยบอกว่าบ่ไหวกับกินแล้วต้องกินให้เบิดเลยห้ามเอาขึ้นรถเป็นอันเด็ดขาดว่าคั่นแล้วบอกให้ผมไปกินไกลๆพร้อมครับเพราะว่ามันเริ่มส่งกลิ่นแฮงแล้วพู้นนะครับบอกผมไปกินอยู่เทิงนอกซานเรือนเพิ่นพู้นนะครับใช้ชีวิตยากแฮงครับผู้หนึ่งมักทุเรียนผู้หนึ่งบ่มักทุเรียนนี่ผมก็นั่งกินแบบฟินๆอยู่เทิงนั้นคนเดียวเลย แต่มันหลายแฮงผมก็เลยเห็นอ้ายเพิ่นนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ด้านล่างครับพอเลานั่งเซาห่มอยู่ผมก็เลยถามว่ากินทุเรียนบ่ครับอ้ายผมก็เลยย่างเอามาแบ่งให้เลากินนำครับแล้วก็มีอ้ายคนหนึ่งเลาย่างมาผมก็เลยมามามาอ้ายแบ่งนำกันว่ากินซอยกันแหน่ผมว่าจั่งซี้ล่ะเลาบอกว่าเลาเป็น FC เลาถามหาอีหนูน้อยพร้อมครับ <laughs> เลาก็สิงงเนาะอ้าวบักอันนี้เป็นหยังมันคือเอาหมากทุเรียนมาให้กูกินเนาะ <laughs> กินแล้วบ่พอผมต้องไปหาซันไลต์มาล้างกล่องอีกเด้ครับแต่ล้างจั่งใดมันก็ยังมีกลิ่นติดอยู่คือเก่าแหมครับพี่น้องผมก็เลยต้องเอากล่องไปซ่อนไว้ก่อนแล้วก็ออกเดินทางทั่วอุบลต่ออีกครับระหว่างที่ผมขี่รถอยู่นั้นผมเห็นพ่อค้ากำลังติดป้ายอันนี้ครับพี่น้องเบิ่งบ่ทันแม่นบ่ครับนี่ครับพี่น้องทุเรียนโลละ50บาท What? ผมเห็นแล้วผมอยากจอดซื้อขนขึ้นรถแฮงเด้ตอนนั้นคันมีรถกระบะนี่ผมบอกเลยว่าผมซื้อแน่นอนครับแต่แม่พญาเฮาตอนนี้รับกลิ่นทุเรียนบ่ไหวแล้วผมก็เลยบ่ได้ซื้อบาดนี้อีน้อยจักว่าพาเฮามาหม้องใดครับโอ้พู้นครับบรรยากาศผมนึกว่ามันอยู่ทะเล ผมมาฮอดผมก็ตกใจเลยครับว่าหม้องนี้มันอยู่ส่วนใดของโลกนี่อีหนูน้อยบอกว่ามันบ่แม่นทะเลหม้องนี้มันเป็นเขื่อนสิรินธรว่าคั่นอยู่นี่มีลมตลอดบรรยากาศดีแฮงครับแต่พวกผมมาไวโพดครับร้านเพิ่นกำลังเตรียมของอยู่แล้วตอนนี้อีหนูน้อยบอกว่าอยากนอนว่าคั่นครับผมก็เลยพาไปหาที่พักก่อนที่พักก็หายากยากช่วงวันหยุดยาวเนาะครับผมก็เข้าใจอยู่พอเรามาฮอดแม่พญาเฮาก็หลับปุ๋ยเลยครับผมก็เลยพยายามปลุกอีหนูน้อยลุกขึ้นครับแล้วก็หาแนวมาล่อผมบอกว่าผมสิพาไปวัดที่มันเรืองแสงได้มาฮอดนี่โอ้โหเพิ่นปฏิบัติธรรมพร้อมเด้ครับพี่น้องแล้วมันเรืองแสงจั่งใดบัดนี้ครับมาครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งฮะนี่นะครับอยู่ตามพื้นมันสิเรืองแสงไปเบิดเลยครับเป็นลวดลายงามขนาดครับเดี๋ยวผมสิพามาย่างเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่ครับผมคิดว่าวัดนี้มันอยู่ไกลเมืองแล้วอย่างหลายสุดคนมาอยู่นี่ก็สิบ่เกินประมาณ5-6คนน่ะครับแต่ที่ไหนได้ครับโอ้โหคนมาหลายแฮงครับพี่น้อง วัดนี้เรืองแสงบักงามครับ แต่ว่าผมบ่สามารถถ่ายคลิปแล้วให้มันติดแสงแบบที่ตาผมเห็นได้ครับ แต่ว่าถ่ายรูปน่ะมันพอเห็นอยู่ครับ นี่ครับ ผมก็เลยเอารูปมาฝากแทนครับ ผมบอกเลยครับว่าตาเฮามันวิเศษแฮงครับ มันสามารถเห็นแนวหมู่นี้ได้ครับ พี่น้องต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับว่ามันสวยขนาดใดครับ กล้องผมมันสามารถเก็บมาฝากพี่น้องได้ส่ำนี้อีหลีครับ แล้วตรงที่เรืองแสงน่ะ เฮาสามารถเอาไฟฉายหรือว่าแฟลชโทรศัพท์น่ะมาเขียนได้เด้ครับ เขียนอิหยังตามใจชอบเฮาได้เลยครับ นี่ครับ อีหนูน้อยพยายามเขียนเป็นชื่อช่องเฮาครับ บักโมสกับอีหนูน้อยว่าคั่น <laughs> พอได้ย่างกลับมามีปัญหาเรื่องกล้องอีกคือเก่าครับ จนว่าผมได้เอาถิ่มอยู่วัดนั่นเลยครับ อีหนูน้อยบ่ไหวกับกลิ่นทุเรียนเลยครับ นี่ครับ มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวแลงอยู่นี่กันครับพี่น้อง บรรยากาศดี มีลม คือยังมีคลื่นทะเลซัดเลยนะครับ ส่วนตัวผมมักบรรยากาศแบบนี้นะ ผมว่ามันชิลดีครับ เป็นโล่งๆ แล้วก็มีเพลงฟัง มีการแสดงนู่นนี่นั่น คันเป็นแบบนี้ผมนั่งได้เบิดคืนบ่เหงานอนเลย พู้นล่ะครับ เบิ่งแม่พญาเฮาติล่ะ โอ้ เป็นไดครับพี่น้อง โอ้ นั่งคลิปลุกเสยพู้นแหล้ว มาฮอดนี่เขาต้องกินค็อกทงค็อกเทลเด้ครับ บ่ครับ แม่พญาเฮาสั่งน้ำบักแตงโมครับ <laughs> ผมบ่เคยรู้เลยครับว่ามีหม่องนี้อยู่ในอุบล อีหนูน้อยเป็นคนหามาเลยครับ แล้วอยู่หม่องนี้ประมาณทุ่มกว่าๆ กับ 4 ทุ่มกว่าๆ นี่ เขาสิมีการแสดงโชว์ควงไฟพร้อมเด้ครับ มันเป็นจั่งใดบัดนี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ผมก็อยากเบิ่งคือกันครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมตั้งใจสิไปเบิ่งอยู่ระยองครับ แต่ว่าตอนนั้นเมาเรือก็เลยบ่อยากไปต่อเลยครับ อยากกลับบ้านอย่างเดียวเลย <laughs> มาทริปนี้ผมบอกเลยว่าอีหนูน้อยตายข้าวซุมื้อซุมื้อครับ เว้าขึ้นบาดใดว่าหิวแต่ข้าว จักว่าอาการเป็นแนวใดก็บ่รู้ครับ นี่แหละครับที่อีหนูน้อยบอกว่ามีการแสดงโชว์ไฟพร้อม เพิ่นเอนเตอร์เทนเก่งแฮงครับ คันผู้ใดอยากย่างเข้าไปถ่ายรูปก็สามารถย่างไปถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าได้เด้ครับ คันไปยืนหันหลังให้แล้วก็หันหน้าเข้ามานี่ โอ้โห ผมบอกเลยว่ารูปมันสิสวยบักอย่างคักเลย อีหนูน้อยน่ะอยากถ่ายครับ แต่ว่าย้านครับ บ่กล้าย่างเข้าไปครับ <laughs> ย้านไฟลวก <laughs> พี้ครับ ได้มายืนถ่ายอยู่ไกลๆ เอา ตอนเฮ็ดวงไฟอันนี้ โอ้โห ผมบอกเลยว่าคนนี่ฮ้องแตกแซวเลยครับ ตอนนั้นมันแบบตื่นเต้นแฮง แล้วก็เสียงก็โพกดังเป๊ะๆๆๆๆๆ แหม สวยจริงครับ แล้วก็วงใหญ่พร้อมครับ พอแต่แสดงแล้วแล้วนี่ โอ้ย คนตบมือแตกสวดครับพี่น้อง อีหนูน้อยบอกว่าสวยๆ ว่าคั่น มีอีกบ่แบบนี้ว่าคั่น <laughs> คันผู้ใดเป็นสายถ่ายรูปนี่ ผมบอกเลยมาหม่องนี้ได้ประมาณ 8,000 รูปครับ บ่ว่าสิเป็นยามตะเว็นๆ แล้วก็ยามแลงนี่ก็มีหม่องถ่ายหลายคือกันครับ บอกเลยว่าตอนนี้ผมกับอีหนูน้อยเริ่มเป็นคนอุบลแท้ๆ แล้วครับ ทัวร์หลายหม่องแฮงจนว่าคนอุบลบอกว่า แต่ขนาดพี่ยังบ่เคยไปเลยว่าคั่น <laughs>